อยากสวยเหมือนอ้ำ หน้าขาวเหมือนแพนเค้กไม่ใช่ความฝันอีกต่อไป เพียงแค่ใช้ครีมหน้าใสโมโคเซเห็นผลหน้ากระจ่างใสภายในหนึ่งสัปดาห์ ราคาไม่แพง คุณภาพเทียบเท่าแบรนด์ดังชั้นนำ รับรองความปลอดภัย โดยองค์การอาหารและยา จี เอ็ม พี ไอ เอส โอ และฮาลาล เริ่มต้นผิวสวยด้วยครีมหน้าใสโมโคเซ
ไม่ได้เกี่ยวครับ ก็อย่างที่เรียนฮะว่า อาร์ เอส เองเราให้ศิลปิน ทุกๆคนสามารถรับงานเองได้อิสระอยู่แล้ว
เฮียแล้วก็ในส่วนของศิลปินนะครับปีหน้าจะมีอะไรหวือหวาจะมีอะไรใหม่ๆไหมครับ
ก็มีฮะติดตามได้นะฮะโดยเฉพาะของค่ายกามิกาเซ่เนี่ยเรามีการเคลื่อนไหวแล้วก็มีสีสันพอสมควรนะครับ แล้วก็ยืนยันว่ายังไงกามิกาเซ่ก็ยังสามารถรักษาการเป็นค่ายเพลงวัยรุ่นอันดับหนึ่งได้แน่นอนนะครับ เพราะว่าเรามีแผนที่ ค่อนข้าง สร้างความเคลื่อนไหว ในกลุ่มแฟนเพลงวัยรุ่นอย่างต่อเนื่องตลอดทั้งปีครับ
เฮียเดี๋ยวขอย้อนถามถึงตอนก่อนหน้านี้นะมาละฮะที่เฮียทวิตเกี่ยวกับว่าดาราติดยาเสพติดนะครับตอนตอนนี้คนก็ยังรอจากเฮียว่าเหมือน่ว่า
ไม ไม่อย่าอย่าสนใจตรงนั้น
ใช่ฮะ
<laughs> ไม่เอาอย่าสนใจตรงนั้นครับ
คือเฮียหมายถึงใครอะไรอย่างนี้หรือเปล่าครับ
ไม่หมายถึงใคร <laughs> คิด คิดอะไรตรงไหนก็พูดตอนนั้นไม่ได้มีอะไร
หลายคนจะเข้าใจว่าเฮียมีเด็กในสังกัดแล้วเนี่ยแล้วบ่นแล้ว
ไม่ละครับไม่ละครับไม่ละครับ ไม่ละครับ
อย่างกรณีของศิลปิน
โอเคนะครับโอเคครับผมนะครับสวัสดีครับ
อย่างคะอย่างกรณีในสังกัดของศิลปินเป็นอย่าง
อยากสวยเหมือนอ้ำ หน้าขาวเหมือนแพนเค้กไม่ใช่ความฝันอีกต่อไป เพียงแค่ใช้ครีมหน้าใสโมโคเซเห็นผลหน้ากระจ่างใสภายในหนึ่งสัปดาห์ ราคาไม่แพง คุณภาพเทียบเท่าแบรนด์ดังชั้นนำ รับรองความปลอดภัย โดยองค์การอาหารและยา จี เอ็ม พี ไอ เอส โอ และฮาลาล เริ่มต้นผิวสวยด้วยครีมหน้าใสโมโคเซ